สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสได้ไปนั่งรถตุ๊กๆชมเมืองตอนกลางคืนนะคะทุกคนก็จ่ายไป สี่ร้อย บาทนะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าราคาไม่แย่ค่ะสำหรับนั่งตุ๊กๆในกรุงเทพเนาะเขาก็จะพาเราชมสถานที่สำคัญต่างๆนะคะทุกคนซึ่งสนุกมากทุกคนชอบมากๆเลย
Yeah.
Yes, it's a flower market.
ปากคลองตลาดครับ
Our flower market big.
ตอนที่เรานั่งชมกันนะคะก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนเนาะเพราะว่าเรานอนไม่หลับกันนะคะเวลาจากอเมริกาที่ไทยเนี่ยมันเช้ากับเย็นเลยต่างกันแบบนั้นเลยนะคะตอนนี้เราก็เดาใจเคียน่าไม่ออกนะคะว่าเธอชอบหรือเธอตื่นเต้นหรือเธออะไรเพราะหน้าเธอคือหน้าเดียวเลย
Giant swing. Can I use this giant swing? Yeah, this is a giant swing. It's very famous.
So pretty, right?
อ๋อบ้านราชนัดดาใช่ใช่ใช่
Beautiful. Yeah, it's beautiful.
โอ้ this one beautiful though.
Oh, look at that. Did you film?
I did
บรรยากาศในการนั่งชมวิวตอนกลางคืนนะคะทุกคนมันจะได้คนละบรรยากาศจากตอนกลางวันเลยหนึ่งก็คือไม่ร้อนนะคะสองก็คือแสงไฟอย่างเงี้ยมันทำให้สถานที่ต่างๆดูสวยขึ้นเยอะมาก
มีลานพระลูกวัดไตรมิตรครับ
อะไรเนี่ย Dragon.
They have a too too big. They have a big sharp teeth. The dragon have a big sharp teeth and a big tail. Irritating Kiana.
เวลาเรามากรุงเทพนะคะเราก็จะใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักนะคะทุกคนเลี่ยงรถติดนะคะในกรุงเทพรถติดมากมาเมืองไทยก็ขาดอะไรไปไม่ได้นอกจากการมากินกินแล้วก็กินค่ะทุกคนอันนี้เป็นร้านข้าวขาหมูนะคะแล้วก็มีอาหารหลายอย่างนะคะอันนี้อยู่แถวเยาวราชเนาะมีก๋วยจั๊บีด้วยม
ก๋วยจั๊บของมาม เหลือแค่นั้นเราข้าวีขาหมูใช่ไหม
ของขายเยอะมากอยู่เยาวราชคือกิน ไม่ยั้ง
Ken, are you gonna eat this? Ken,
ข้าวขาหมู
do you want some?
โอ้เก่งมาก
Yes? No? Very nice.
It's okay. It's okay, Cap.
เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนนะ
No, thank you.
Too hot. ข้าวขาหมู น่ารักจังเลย ว้าว วันนี้เราจะมาเดินไชน่าทาวน์เยาวราชกัน
สนุกที่สุดก็คือการได้ไปเดินตลาดสำเพ็ง เพราะว่าของถูกมาก
ฮะ
มีร้อยหมดร้อย มีพันหมดพันนะ ถ้าไปสำเพ็งทุกครั้งเลย
No, but it's tight though.
Tight?
But how the blood gonna flow?
<laughs> No more than one.
ไหนแค่นั้นไหนดูดูไข่แค่นั้น สิ
Is it supposed to flow? But it's supposed to be tight. I, I think it's
ไข่ส้ม
ไข่ส้ม เออ ใช่ ถูกต้อง มันไม่ใช่ไข่แดง
Is it better?
Ah, you're so slow.
การกลับไทยทุกครั้งเราก็จะเรียนรู้เสมอว่าของที่อร่อยที่สุดก็คือของข้างทาง ร้านทั่วไปที่ไม่ต้องเป็นร้านอาหาร เพราะว่าบางทีการเข้าร้านอาหารก็ไม่ใช่ว่าจะอร่อยเสมอไป โอเค กินของคาวกันแล้ว เราก็มาต่อด้วยของหวานเจ้าประจำที่มาทุกปีก็จะกินทุกปีนะคะ เป็นของหวานที่อร่อยมาก คือหอมเทียนเขาอบควันเทียนได้แบบเลิศ
Lay down here. Big bed. Lay down. Lay down. All right, then look outside. Yeah.
I like the pink.
Like the pink cat?
Oh, is that real?
And I like the view.
That's awesome view.
It's, it is awesome view.
Mama, be careful. You're gonna fall down.
เขียนละ
Mom,
ฮะ
let's go up there. Mom, I can run about. I'm gonna say the backyard.
Like,
นี่เตรียมจะออกมากินนมแล้วนะเสียงพี่แพรวบอก
I'm gonna
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ICONSIAM กันนะทุกคนก็จะพาเคียน่าไปเจอลูกของเพื่อนแอนเองนะคะ เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะ มาทุกปีก็จะพา ลูกๆมาเจอกันนะคะ
You take a picture, I'll take a video.
Hello.
How are you?
I'm good.
Kiana.
ตรงนั้นก็จะเป็นเรือบุฟเฟ่ต่างๆนะคะ ก็ใครที่ชอบก็สามารถไปล่องเรือทานบุฟเฟ่ได้นะคะบรรยากาศตอนกลางคืนคือสวยมาก
ความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของสามเจเนอเรชัน ผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลง
ที่ไอคอนนะคะ เขาก็จะมีโชว์น้ำพุน่าจะช่วงหกโมงแล้วก็สามทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นการโชว์น้ำพุที่สวยมากๆ น้ำพุมันก็จะเต้นตามจังหวะเพลงนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครมาทันดูน้ำพุแนะนำให้มายืนตรงท่าเรือนะคะ มันก็จะอยู่เนี่ยด้านหน้าของ ICONSIAM มันจะเป็นวิวที่ดีที่สุด เพราะว่าเราจะยืนหันหน้าเข้าไอคอน แล้วก็จะเห็นตัวไอคอนเนาะ แล้วเราก็จะเห็นน้ำพุ แล้วมันไม่มีคนยืนเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมด ฝั่งหน้าไอคอนตรงนั้นนะคะ แล้วเรายืนตรงนี้คือสวยกว่ามาก คือเรานั่ง บี ที เอส มาจากสยามนะคะ มาถึงท่าเรือสะพานตากสินเนาะ แล้วเราก็นั่งเรือข้ามฟากมาที่ ICONSIAM นะคะ ขากลับเราก็คือต้องนั่งเรือกลับ แล้วก็ไปต่อ บี ที เอส เข้าไปที่สยามนะคะทุกคน เคียน่าก็คือชอบการนั่งเรือนั่ง บี ที เอส นั่งรถไฟฟ้า เพราะว่ามันจะสนุกสำหรับเขานะคะ และนี่ก็เป็นคืนสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เราก็กลับอเมริกากันแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย